หลังโลกล่มสลาย มนุษย์โลกตกเป็นเหยื่อของปีศาจ มีเพียงหนึ่งครอบครัวที่ผูกติดเชือกและอาศัยใต้ชายคาบ้านแห่งป่าโบราณ ที่ยังคงอยู่รอดปลอดภัย
And nothing could hurt them as long as they stay connected to their home.
ถ้ากฎเหล็กของ A Quiet Place คือห้ามส่งเสียงถ้าอยากรอด ห้ามมองอย่าให้เห็น ใน Bird Box กฎต้องห้ามถ้าอยากรอดข้อสำคัญของ Never Let Go นั่นคือ ผูกเป็น หลุดตาย ห้ามปล่อยเชือก ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและฝูงปีศาจร้ายที่คืบคลานรายล้อม จึงเกิดเป็นกฎสำคัญในการเอาชีวิตรอดขึ้นมา ทุกครั้งที่ต้องออกไปเผชิญโลกภายนอก เชือกคือสิ่งเดียวที่ช่วยให้ทั้งครอบครัวยังคงเป็นมนุษย์ มัดติดตัวกันไว้ให้แน่นหนา เชือกที่ผูกเอาไว้กับรากฐานของบ้าน จะทำหน้าที่เป็นเหมือนชูชีพช่วยให้ทั้งครอบครัวกลับสู่ใต้ชายคาอย่างปลอดภัย
That rope is your lifeline.
จงจำเอาไว้เสมอว่าหากไร้เชือกคือไร้ชีวิต และจงสวดคำศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งที่กลับถึงบ้าน
Remind the house why we deserve its protection.
กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ให้บ้านปกปัก บ้านแห่งป่าโบราณ safe zone เดียวที่ทำหน้าที่ปกป้องทั้งครอบครัว คำสวดศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกปักบ้านรักษาเชือกจากฝูงปีศาจจากโลกภายนอก ที่แฝงกายรายล้อมอยู่นับไม่ถ้วน สัมผัสเดียวจากพวกมันจะนำมาซึ่งหายนะสู่พวกเรา
Did it touch you? Say it.
บ้านแห่งป่าโบราณ ที่พักพิงแห่งผู้บริสุทธิ์และดีงาม เราจะทำให้บ้านสว่างไสวและไม่หลบลี้ สวรรค์อยู่ที่นี่ในบ้านของเรา
Y'all ready?
Never let go. Never let go. Never let go.
Let go.
Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์